ดีค่ะสาวเยอรมันจ้า
สวัสดีค่ะ พี่โจพารวย และเอฟ
แนวทาง
ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาขอแก้มือค่ะ
ค่ะ ลาวเนาะค่ะ
ฝันอยู่
งวดที่แล้ว
ฝันดี
ห้าสองเก้าหนึ่งห้าสองสองตัวเก้าหนึ่งเนาะสามตัวหนึ่งห้าสองเนาะปรากฏว่าเลขของสาวเยอรมันนี่
เรียก
ออก
สุย
สุยเนาะให้หกสองออกห้าสองแต้มเดียวเนาะจ้ะแต้มเดียว เลขธูปปู่กับเขาตัวใดเขาเก้าเนาะจุดธูปให้สามเก้าศูนย์เขาเก้าตัวเดียวเนาะเลขธูปปู่ ปู่เสือ
แบบ
เนาะก็ตัวเก้าเขามีอยู่บ่คือหนึ่งเก้ากับห้าสองไหม
ได้เลขหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์นั่นหนูหนึ่งมันไปออกลาวเนาะเสียดายเอาไปออกไทยเนาะปีเนาะ
หนึ่ง จ้ะ
ที่
อัน
หนึ่งหกศูนย์หนูเขียนมาได้จังใดนั่นน่ะหนูก็งงคือกันเด้
หนึ่งหกศูนย์ดิอ๋อนี่เลยหนึ่งหกเนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะนี่เนาะ
จ้ามามันมาได้จังไดเลขตัวนี้ทั้งที่ไปอยู่ในหัวน่ะนะอยู่ดีๆมันเขียนขึ้นมาเลยหนึ่งหกศูนย์ที่ไหนได้เพิ่นบอกไทยนี่น่ะนะพี่หกหนึ่งตรงๆเนาะคันเป็นตัดเลนมันแค่สองจ้า
สาธุ เนาะ เนาะ บัดนี้
เสียดายอยู่
อ่ะพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมอยู่นี่เด้ออยู่ข้างหน้านี่ล่ะ
สาธุขอให้เขาในเด้อพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมเจ้าค่ะมันเหลือโตน เอฟ ซี เนาะแต่เมื่อคืนฝันดีอยู่ฝันว่าเอาเงินไปแจกคนแบ่งยี่สิบสองใบอยู่
อืม
หนูก็เลยว่าเอ้าเลขมันสิมีสองศูนย์เพราะว่าเที่ยวนั้นไปซื้อต้นหอมแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ซื้อต้นหอมเอาใบสิบเขาสองใบนั่นน่ะมันก็ออกหนึ่งศูนย์งวดนี้เอาแบ่งยี่สิบแจกคนคนละใบสองคนผู้หญิงกับผู้ชายเขาบ่มีเงินเขามาขอก็เลยว่าเอาเอาไปคนละยี่สิบบาทหนูว่า
ค่ะ
นั่นล่ะหนูก็เลยว่าเด็กมันสิมีสองศูนย์มั้งมือนี่กันเพราะฝันเห็นแบ่งยี่สิบเขียวอันนี้เลขไทยนั่นเสียดายเนาะพิมพ์เพิ่นจับมือเขียนนั่นน่ะคือว่าเพิ่นจับมือเขียนนั่นเลขหนึ่งหกศูนย์นั่นน่ะพรบ่ได้มีอยู่ในหัวหนูดูดีๆหนูเขียนขึ้นมาได้เขียนแล้วหนูก็เลยเอาไว้น่ะนะพี่
จ้ะ
ที่กิ่งเลขลาวงวดนั่นมันมีแค่สองคู่สามตัวนั่นน่ะนี่แต่แต่อันนี่สองหกเก้านี่เจ้าที่ดูดีๆมันมาเขียนหนึ่งหกศูนย์ได้จังไดหนูก็เลยงงอ่ะนะ
จ้ะ
มันก็สุยเทละนิดหน่อยเนาะเอาไม่มือนี่ต้องเข้าละเลขไทยก็สุยแต้มเดียวพี่ฮู้บ่ว่าเลขไทยเป็นหยังบ่ออกหกแปดมันมาออกหกเก้าที่จริงมันต้องเป็นหกแปดมันดังแห้งโพดมองได้ก็ให้ศูนย์แปดอ่าศูนย์หกแปดโอ้หนูเบิ่งแล้วหนูว่าดังคักเลขตัวนี้มันบ่ออกดอก
อืม
แต่พี่สังเกตเบิ่งแต่ทุกเที่ยวเพิ่นสิบอกหนูว่าคันมันเลขตัวโตเก่าเพิ่นสิบอกหนูเที่ยวนี้เพิ่นคือบ่บอกบ่นี่พี่โตเก่าเด้อเลขไทยน่ะหกเก้าเจ็ดแปดมันเอาหกเก้าเก้าหกมาออกอีกพี่เห็นบ่
อืม
หกเก้าเจ็ดแปดหวยออกงวดกันวันที่หนึ่งอ่ะนะหกเก้าเจ็ดแปดบัดที่นี่มันเอาหกเก้ามาออกอีกสามตัวเลยหกเก้าหกเป็นบ่ล่ะทุกเที่ยวเพิ่นจะบอกหนูดิพี่คันเลขทุกตัวเก่าก็จะงวดหกหาน่ะมันก็บอกว่าเลขทุกตัวเก่าเด้อหกหามันอยู่สองงวดมันบ่ล่ะงวดนี้เพิ่นบ่บอกเลยเสียดายมากเอาไหมเลขไทยหัวจะหลุดเนาะ
อ่ะบัดนี้
มันเข้าสามงวดแล้วมันหัวหลุดเลขลาวนี่ล่ะเมื่อนี่ล่ะที่รวยแล้ว
สามตัวมาจ้า
เอาฝันเอาเงินเสียห้าแปดห้าค่ะ
ห้าแปดห้าค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ
เจ็ดหกหกค่ะ
เจ็ดหกหกจ้ะ
สองตัวมีสิบหางเหมือนเดิมค่ะหกสอง
หกสองค่ะ
ศูนย์หกสามเจ็ดค่ะ
ศูนย์หกสามเจ็ดค่ะ
สองศูนย์ห้าสองห้าสามค่ะ
สองศูนย์ห้าสองห้าสามค่ะ
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
กันเบิ้ลซีซีกับหกหกค่ะ
สี่สี่กับหกหกค่ะ
ค่ะครบแล้วค่ะเน้นเน้นไปอันเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ
เน้นที่เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ
แล้วก็ เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหกค่ะ
หกหกหกสองค่ะ
หกหกหกสองค่ะ
สองศูนย์สามเจ็ดค่ะ
สองศูนย์สามเจ็ดค่ะเท่านี้บอก
อีกตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งศูนย์หกค่ะทำนี่ค่ะ
ศูนย์หกค่ะ
ค่ะเน้นทำนี่ค่ะเอาครบแล้วทวนค่ะพี่โจ
ก็สามตัวห้าแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกเน้นที่เจ็ดแปดเจ็ดและเจ็ดหกหกสองตัวมีหกสองศูนย์หกสามเจ็ดสองศูนย์ห้าสองห้าสามห้าหนึ่งห้าเจ็ดสี่สี่หกหกเน้นที่หกสองศูนย์หกสามเจ็ดสองศูนย์หกหกค่ะถูกแล้วค่ะตัวเน้นเนาะ
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะ
จ้ะ
ขอให้อันครบไว้แล้วเนาะค่ะหนูมั่นใจว่ามันสิเข่าอยู่ดอกเพราะฝันดีฝันว่าได้แจกเงินคนนี่คือจังคือจังอันเลขเลขที่หนูฝันมาเจ้าของไปแจกเต็มรถน่ะนะพี่เลขรถหนูมันมาไทยอีกด้วยน่ะน่ะมีคนได้อยู่ดอก
อ๋อ เดี๋ยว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 ถามเนี่ย
เมื่อที่พี่ไล่สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนนี่ฝันว่าไงก่อนรอบนึงนะ
ฝันว่ามีคนมาขอตังค์เขาบ่มีเงินผู้หญิงกับผู้ชายขอตังค์ไปซื้อกับข้าวนี่ล่ะแล้วว่าเราบ่มีเงินหนูก็เลยจกให้คนละยี่สิบบาทสองคนเอาแบ่งยี่สิบให้เขาหนูเอาจกมาสี่สิบบาทน่ะนะพี่หนูก็เลยว่าเอาไปแบ่งกันเอาเองเด้อหนูว่าเพิ่นก็แบ่งกันคนละยี่สิบบาทหนูก็เลยว่าเลขมันสิมีสองศูนย์นี่ตัวเพราะว่าคือจังเถี่ยวต้นหอมไปซื้อต้นหอมยี่สิบบาทเป็นว่าเราจะเป็นแบ่งสิบมันก็เลยออกหนึ่งศูนย์แล้วเที่ยวนี้ให้เขาแบ่งยี่สิบ
ต้นหอมก็ขายหนึ่งหมื่นบาท
จ้า
แต่ว่า
จ้านหนูให้เขาแบ่งสิบสอง
บัดนี้ ก็หยิบแบงค์สิแบ็คซิ่งแบงค์สิบให้เพิ่น
จกเงินให้เขา จ้าแมนมันก็เลยออกหนึ่งศูนย์
จ้ะอันนี้หยิบแบงค์
แต่อันนี้เขามาขอเงิน
อันนี้หยิบแบงค์ยี่สิบให้เพิ่นแม่นบ่
แบ่งยี่สิบสองบาท จ้าแบ่งยี่สิบสองใบจกขึ้นมาสี่สิบบาท
งวดนั้นก็
หนูก็เลยยื่นให้เพิ่น
นวดงานงวดนั้นก็จกแบงค์สิบสองใบให้เขา
จ้าแมน
ต้นหอมสิบบาทเอ้ยหนึ่งต้นหอม
นั่นน่ะมันก็เลย จ้ามันก็เลยออกหนึ่งศูนย์ราคาหนึ่งหมื่นเพิ่นว่าเพราะว่าฟ้าต้นหอมกำเดียวคือหมื่นหนึ่งก็เลยจกขึ้นมาให้เพิ่น
ตัวหนึ่งก็คือ คันคันตัวกันก็คือศูนย์สี่เนาะสี่ศูนย์เนาะแม่นบ่
แม่นอยู่จ้าแต่หนูอันเห็นเลขดับชุดสี่น่ะเด้หนูก็เลยบ่ค่อยจับสี่มื้อนี้
อ่ะขอตัวกัน
แต่คันกัน
กันให้ศูนย์สี่เนาะค่ะตัวหนึ่ง
จ้า เพราะว่ามันมันสี่สิบบาทเนาะหนูจกเงินออกมาแบ่งยี่สิบสองใบกันไว้ก็ได้จ้าศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
นะ จ้ะ
จ้าจังอันเลขอันรถหนูน่ะพี่มีคนคอมเมนต์อยู่ดีว่ามันจะมาไทยอีกไหมเลขสาวเยอรมันเลขรถขนของเต็มรถนี่เพิ่นว่าคนที่เพิ่นเขียนมานี่เพิ่นสิได้อยู่ดอกพี่เมื่อที่พี่ไล่สดปูคู่ขันนั่นน่ะเขาเขียนคอมเมนต์ว่าเลขสาวเยอรมันจะมาไทยไหมเลขรถที่ขนของเต็มรถนั่นน่ะเพิ่นว่าคนที่เพิ่นสิได้อยู่ดอกพี่เพิ่นลงหกเก้าหกสามนั่นนะ
อืม
เลยว่าเออแสดงว่าพี่คนนี้เราดวงดีเนาะเรายังมักเลขกันขนของเต็มรถจะไปไทยอีกอยู่แล้วว่า
แสดงว่าเพิ่นตามนะคือว่าตามไผก็ตามผู้นั้นจังซี้นะเนาะ
จ้า แม่นจ้ะพี่คนนี้แล้วสิได้อยู่ดอกเลยว่าโอ้เราดวงดีเนาะเราตามเลขรถหนูนั่นน่ะได้ตรงๆมันว่าล่ะมันเลขแค่สามตัวหกเก้านั่นล่ะโอเคเนาะพี่ค่ะขอให้
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นโชคดีรวยยกช่องเด้อค่ะเด้อมื้อแลงได้เฮยกช่องเนาะจ้ะเนาะ
สาธุค่ะ
พี่โจก็คือกันเด้อขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองคนติดตามหลายๆรวยๆยกช่องเด้อจ้ะเด้อมื้อแลงขอให้ได้เฮกัน
สาธุค่ะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ สาวเยอรมัน ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ร่ำให้รวยเด้อสาวเยอรมัน
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงคือกันจ้ะ เฮงๆปังๆ <laughs> ฝันแม่นๆจ้ะฝันแม่นๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอให้เฮงเฮงปังปังยกช่องนะคะเย็นนี้โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็แนวทางสาวเยอรมันเนาะค่ะฝันเนาะค่ะมื้อนี้ฝันฝันก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะตามนี้ฝันแม่นเนาะค่ะเป็นคนที่ฝันแม่นคนหนึ่งแล้วก็เซนส์ดีเซนส์แรงมากๆเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้อ่าข้ามโค้งไปได้เนาะค่ะมื้อแลงนี่ถูกสามตัวสองตัวเนาะค่ะเฮงๆปังๆมันๆโชคดีสุผู้สุคนเนาะเด้ออ่าซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ไทยถูกทุกรางวัลที่มีเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ